สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำการ แต่งดัดกิ่งนะครับ ต้นเพรมน่านะครับ ขนาดจิ๋วนะฮะ ขนาดไม่ใหญ่นักนะครับลำต้นขนาดนี้ นะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่โป้งนิดหน่อยนะครับ อายุไม้ประมาณ ก็ประมาณปักชำไว้ประมาณ1 ปีนะฮะตั้งแต่กิ่งเล็กๆนะครับ ก็ วันนี้ บังรอนนะครับบังรอนมาเที่ยวบ้านนะครับ ก็ถือโอกาสให้บังรอนนั้น ดัดต้นเพรมน่านี้สักต้นนะฮะ นะครับ
เดี๋ยวเราปฏิบัติเลยนะครับ บนดีกว่าครับ ไปมะเขือนั่นแหละ
นี่เรากำลังเริ่มเข้าลวดแล้วนะครับ สำหรับบังรอนนั้นก็มี ช่อง YouTube นะครับเกี่ยวกับงานบอนไซนะครับชื่อช่อง บอนไซปลายด้ามขวานนะครับก็สามารถที่จะไปติดตาม ชมผลงานของบังรอนได้นะฮะ ก็มีคลิปมากมายนะครับ ทั้งการดัด ต้นไม้บอนไซการปักชำการ ขุดในธรรมชาตินะครับการตอนกิ่งมีทุกอย่างครับ ก็ลองเข้าไปดูนะฮะช่อง บอนไซปลายด้ามขวานของบังรอนนะครับ
เดี๋ยวถ้าลุงยีไปเยี่ยมบ้านเมื่อไหร่นะครับผมก็จะให้ลุงยีช่วยดัดให้ผมด้วย <laughs> สลับกัน
Jadi hundo namanya jo. Kita ayat do.
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ คนที่เล่นบอนไซนะครับเป็นการต้อนรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่บ้านนะครับ <laughs>
นี่นะครับ ก็เข้าไป สำหรับกิ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นกิ่งหนึ่งหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ครับกิ่งหนึ่งครับ
นี่กิ่งหนึ่งนะครับ
อันที่จริงนะครับถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับ
ครับ
กิ่งหนึ่งเนี่ยต้องใหญ่กว่า
ลำต้น
กิ่ง
กิ่ง
หนึ่งต้องใหญ่กว่ากิ่งที่จะทำยอด
อ๋อครับ
แต่ว่า มีเคล็ดลับอยู่นะครับที่ได้รับความรู้มาจากบรรพบุรุษบอนไซนะครับ
ครับ
ก็คือเราจะทำกิ่งนี้ให้มันใหญ่ มาแซงกิ่งนี้นะครับ
ครับ
ก็ อย่าพึ่ง
ตัด
ทดนะครับ
ครับ
อย่าพึ่งทดแล้วก็จากนั้นเราจะทำการ ทำให้ในส่วนปลายของกิ่งนะครับให้มันชูขึ้นนะครับ อีกหน่อยนะครับกิ่งนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ
ส่วนอันนี้ก็คือกิ่งสองนะครับ
ใช่ครับกิ่งสองครับ
กิ่งสอง ก็เป็นเราจะทำเป็นทรงธรรมชาตินะครับ นอก หลักเกณฑ์ <laughs> ของบอนไซ นะครับ ถ้าว่ากันตามเรื่องของ กฎเกณฑ์นะครับ ก็ต้องทดกันใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับเราก็ดัดให้มัน ลงมาหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยกขึ้นนะครับแล้วก็กดลง
ก็ลง วิกะก็ยะวิกะก็ยะ ก็อายะตะกะก็ยะก็เบตา โอ้นี่นะฮะ พอเป็นทรงนะครับ อันนี้ก็ไว้เป็นกิ่งหลัง
ใช่ตรงนี้กิ่งหลัง
และอันนี้ล่ะฮะอันนี้อยู่แบบนี้หรือเปล่า
อันนี้
ดัดมาด้านเฉียงเฉียงหน่อยหรือว่าแบบนี้หรือเปล่า
เป็นกิ่งขวาใช่ไหม
ครับ
ขวาซ้าย ขวาซ้ายแล้วก็ คืออันที่จริงอ่ะหลังจากด้านหลังเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นกิ่งหน้า
ครับ
ก็จะเป็นกิ่งหน้า
ครับ
ส่วนกิ่งนี้นะครับต้องอยู่สูงกว่านี้
ครับ
เดี๋ยวดู
อันนี้ก็คือ
ตอนนี้ผมกำลัง
ครับ
ดัดพลางๆแล้วก็คิดพลางๆอยู่
ครับครับอันนี้คือตัดออกดีไหมตัดออก
<laughs>
แล้วก็เลี้ยงกิ่งใหม่ครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าสามารถที่จะดัดให้เป็นตัวช่วยได้หรือเปล่า
ครับ
ขึ้นมาแบบนี้
ครับ
อันที่จริงเพรมน่าถ้าจะให้ดัดง่ายนะครับ
ครับ
ก็ต้อง งดน้ำสัก 2-3 วันนะครับ
อืม
ถึงจะดัดได้ง่ายนะฮะเพราะว่ากิ่งเพรมน่าก็
ครับ อืม
มันก็จะเปราะๆหน่อยนะฮะ
ครับ
ถ้างดน้ำสัก 2-3 วันมันก็จะดัดง่ายขึ้น
ครับคือเคล็ดลับนะฮะ ครับมันจะ อ่อนมันจะไม่กรอบนักใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเหนียวเหนียว
เหนียวๆหน่อยนะฮะ
ตรงนี้แหละ ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง
อืม ครับ
ขวาซ้ายหลัง หน้า ตอนนี้หน้ายังไม่มี
ครับต้องเลี้ยงกันใหม่
เดี๋ยว ลอง
ตัดออกเลยดีกว่าครับ
ยังอย่าเพิ่งตัด
ครับ
เราพยายามบิดให
ครับ
้กิ่งนี้ไปอยู่มาอยู่ด้านหน้า
ขึ้น ครับ
เดี๋ยวลอง
อ๋อ
ทำได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองดูนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ
ครับ
เปลี่ยนทิศทางไปอยู่ด้านหน้ากันหรือเปล่า
ครับ ลำต้นมันจะชุ่มน้ำนะครับกิ่งก็จะชุ่มน้ำ ทำให้การดัดนั้น ยากนะครับ นี่นะฮะ พยายามบิดมาด้านหน้า
ไม่มาแล้วลุงยีไม่มา
ไม่มาเลยนะ ครับ
เดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบนปุ๊บ
กิ่งหลังนะครับตอนนี้เราจะดัดกิ่งหลังนะครับ ก็เจาะให้เจอ
Nah, kumpak di ikat nuna.
อะไรนะครับ เพรมน่านั้นขยายพันธุ์ด้วยการปักชำง่ายๆนะครับ เอากิ่งมา ปักในถุงดำในขวดน้ำปักลงดินอะไรก็ได้นะเป็นไม้ที่ แตกรากง่ายนะครับขยายพันธุ์ง่ายมากหรือว่าจะตอนกิ่งก็ได้นะครับ สำหรับ บังรอนก็มีต้นใหญ่นะครับ ขนาด เท่
เท่าเนี่ย
าแขน
เท่าแขน
นะครับ
กว่า
โดยการปลูกลงดิน นะครับ ปักกี่ปีครับกว่าจะได้เท่าแขน
3 ปี
3 ปีนะฮะ
3 ปีได้แล้วว่าที่สำคัญในตอนนี้นะครับก็คือจะเลี้ยงกิ่งนี้ให้มันใหญ่กว่า
ครับ ครับ ครับ
กิ่งที่2นะครับ
ครับ
แล้วก็จะใหญ่กว่าลำต้นที่อยู่ฝั่งนี้ฮะ
ครับ
ส่วนสามกิ่งนี้ก็โอเคแล้ว
ครับ
ได้แล้วเพียงแต่ว่าในส่วนบนยังไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้แก้ยากหน่อยนะครับตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับในส่วนนี้
ครับผม ครับ
แล้วก็ในส่วนที่ต้นมันเอียงเนี่ย ก็ทำได้หลายแบบนะเพมหน้าทำได้หลายแบบนะบอนไซ
ครับ
มันไม่มีอะไรตายตัวนะฮะ
ครับ
ยกเว้นไม้มาตรฐานที่เขา นำไปประกวด
ครับ
โอเค
โอเคนะฮะ ก็เลี้ยงกันไปนะครับ ก็ขอบคุณบังรอนนะครับ สำหรับวันนี้นะ <laughs> คืนนี้นะครับ ก็เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ